ครับ วันนี้มา เอาเคี้ยออกจากต้นโกโก้นะครับ หกหลายครับ เอาบ่ไหวครับก็ได้ฉีดยาไป นี่ครับเคี้ย นี่ครับโกโก้ก็ เป็นหน่วยเลยนะครับ หกหลายนะครับ เคี้ยมันหลาย นี่ครับลูกโกโก้ คันสปอนเซอร์เครื่องตัดหญ้า อยากเข้าก็ ยินดีนะครับ นี่ครับ อันนี้แม่ด้วยครับนี่
สวัสดีค่ะ อ่ะทักทายนะล่ะ ที่เดินสายไหม มันก็ผ่าน
อันนี้ ต้นกาแฟครับ กาแฟ ต้นใหญ่นะครับ สวมหัวลิบเลยครับ นี่ ออกดอก นี่ครับดอกโกโก้ บ่มีโดรนเนาะครับถ้ามีโดรนเราจะเอาโดรนขึ้นให้เบิ่งเลย นี่ครับ เวลาเก็บเพิ่นกับบ่มีนะครับ กรีดยางอย่างเดียวครับนี่ นี่ครับ มันสิเป็น ส่วนมากมันสิเป็นหญ้าเครือๆนี่จังซี่ครับมันขึ้น อันนี้เพิ่นก็ ปลูกข้าวโพดนะครับข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ พูดเหรอครับ ไปฮอดพูนละ ไอ้ สวนยางครับ แนวสวนยางครับแนวเดียวกันเลยครับ ซ้ำกันเลย นี่ก็ ปลูกไว้ให้ เอาต้นไว้ให้เป็ดกินให้ไก่กินนะครับต้นกล้วยนี่ มีเครือก็เอาไปขาย นี่ นี่ ลูกใหญ่อยู่เลยครับนี่ เทียบกับมือผมนี่ โอ้ กันสั่นกับผมมีครับ ขออภัยนำด้วยครับ <laughs> อาจสิลายตาเนี่ย สุกแล้วก็มีครับ นี่แหละครับ ก็จะเป็นจังซี่แหละครับบ่ฉีดยาก็เอาบ่ไหวครับ คุ้มมิดซีรีเลยครับนี่ มันจอมปลวกเลยครับนี่ โอ้ยฝุ่น โอ้ย <coughs> นี่นะแบบนี้เลยครับ จะคุ้มแบบนี้แหละ โอ้ยฝุ่น <coughs> นี่ครับ กล้วยเนี่ยก็ปลูกได้ สามสี่เดือนนะครับนี่ งามครับก็เป็นสาวเลยเลย ออกเคี้ยแล้วเหรอครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับก็ ถ่ายให้เบิ่ง พอคร่าวๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับ คัน มักการเกษตรก็ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ผมนะครับเดี๋ยวผมสิ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เอาหุ่นกล้วย หุ่นโกโก้พร้อมครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ